พามาดูเรื่องของข้าวกันบ้างฮะเพราะเมื่อวานนี้มีการประชุมกันคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติหรือว่ากขช.นะครับสิ่งที่ชาวนาทั่วทั้งประเทศกำลังรอลุ้นกันอยู่ก็คือราคาในการรับจำนำตกลงจะมีการปรับเปลี่ยนหรือเปล่า
ค่ะ
สุดท้ายคุณบุญทรงเตรียภิรมย์รัฐมนตรีพาณิชย์ออกมายืนยันผลการประชุมของกขช.ว่าจะยังคงมีการรับจำนำข้าวเปลือกนาปรังนะครับปีการผลิต 5556 ราคายังคงเท่าเดิมอยู่โดยข้าวเปลือกเจ้าจะอยู่ที่ตันละ 15,000 บาทข้าวเปลือกปทุมธานีอยู่ที่ตันละ 16,000 บาทข้าวเปลือกเหนียวอยู่ที่ตันละ 15,000 ถึง 16,000 บาทครับและคาดการต่อไปถึงปริมาณข้าวที่จะเข้าร่วมโครงการน่าจะอยู่แถวๆ7ล้านตันและใช้วงเงินทั้งหมด 105,000 ล้านบาท สาเหตุที่ทำให้ที่ประชุมนั้นมีมติออกมายืนราคาเหมือนเดิมเนี่ยคุณบุญทรงเขาบอกว่าเป็นเพราะช่วงนี้เลยฤดูการเพาะปลูกมาแล้วดังนั้นหากจะมีการไปปรับเปลี่ยนราคารับจำนำณตอนนี้อาจจะทำให้เกษตรกรปรับตัวไม่ทันและอาจจะเดือดร้อนได้รอบนี้ก็เลยขอให้ใช้ราคาเดิมไปก่อนแต่ว่าการรับจำนำข้าวนาปรังปี 57 อาจจะมีการทบทวนราคาใหม่นะครับให้สอดคล้องกับแผนในการปรับโครงสร้างสินค้าเกษตรของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เงื่อนไขของการรับจำนำข้าวนาปรังในรอบนี้ยังมีเพิ่มเติมเข้ามาด้วยเขากำหนดนะครับไม่ให้เกษตรกรเนี่ยนำข้าวเปลือกที่มีอายุน้อยกว่า100วันเข้าร่วมโครงการครับเพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับคุณภาพของข้าวไทยก็มอบหมายทางกระทรวงเกษตรเนี่ยรับผิดชอบเรื่องของการกำหนดพันธุ์ข้าวว่ามีชนิดใดบ้างที่จะไม่ให้เข้าร่วมโครงการในอนาคตต่อนะฮะ
ค่ะมาดูอีกหนึ่งเรื่องที่ส่งผลดีต่อภาพรวมของเศรษฐกิจไทยหลังจากที่ก่อนหน้านี้ทาง Fitch Rating นั้นเขามีการขยับปรับเพิ่มอันดับเครดิตสกุลเงินสากลต่างประเทศในระยะยาวของไทยนะคะมาเป็น Triple B+ นะคะแล้วก็ระยะสั้นเนี่ยจาก F3 มาเป็น F2 แล้วก็มีการปรับเพิ่มเพดานอันดับเครดิตของประเทศไทยจาก Triple B+ นะคะมาเป็น A ลบนั่นเองในวันที่ 8 มีนาคมที่ผ่านมานะคะและนี่ค่ะคืออีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ต้องมีการปรับอันดับเครดิตของธนาคารพาณิชย์ของไทยนั้นเพิ่มขึ้นตามมาด้วยนะคะแต่ทีนี้ก็คงจะไม่ได้มีการปรับซะทุกแบงค์นะคะก็คงจะต้องไปดูเขาว่าแบงค์ไหนมีความพร้อมมากกว่ากันนะคะแล้วล่าสุดเนี่ยทางด้านของ Fitch Rating เขาก็บอกนะคะว่ามีทั้งหมด 3 ธนาคารค่ะนั่นก็คือธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยธนาคาร Standard Chartered ไทยนะคะธนาคาร UOB ไทยจำกัดมหาชนค่ะ3 บริษัทนี้ 3 ธนาคารนี้นะคะถือเป็นธนาคารที่ล่าสุดทาง Fitch Rating นั้นมีการปรับเพิ่มอันดับเครดิตขึ้นมานะคะพร้อมประกาศคงอันดับเครดิตสกุลเงินต่างประเทศของธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนด้วยนะคะก็คือความคืบหน้าล่าสุดในขณะที่ การประกาศคงอันดับเครดิตของธนาคารกรุงไทยนะคะยังอยู่ในระดับเดิมซึ่งธนาคารกรุงไทยก็ถือว่าอยู่ในบทบาทของการดำเนินงานตามนโยบายของรัฐน้อยกว่าธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยนะคะเพราะว่าธนาคารกรุงไทยมีสถานะหลักเป็นธนาคารพาณิชย์นั่นเองนะคะ ส่วนธนาคารในเครือข่ายของรัฐบาลหลากหลาย แบงค์เนี่ยอันนี้ทางแบงค์ชาติก็พยายามที่จะมีการเข้าไปตรวจสอบฐานะแล้วก็สถานะรวมถึงเม็ดเงินแล้วก็ความคล่องตัวแล้วก็เงินทุนสินทรัพย์ต่างๆให้ชัดเจนด้วยหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่าผลการดำเนินงานออกมาไม่ค่อยจะสวยนะคะบางแบงค์เนี่ยก็เป็นหนี้ซะเยอะเลย NPL ก็สูงอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางแบงค์ชาตินั้นเนี่ยก็จะต้องไปตรวจสอบแล้วก็หาทางแก้ไขปัญหาร่วมกันด้วยนะคะ
ครับ ผมพามาดูเรื่องของอิตาเลียนไทยกับโครงการที่ทวายหน่อยนะครับก่อนหน้านี้ก็เคยบอกไปแล้วว่าเขามีความพยายามจะผลักดันครับรูปแบบของการจัดตั้งนิติบุคคลย่อยหรือว่า SPV ขึ้นมาแล้วให้มีการถือหุ้นครับระหว่างรัฐบาลไทยรัฐบาลพม่าแล้วก็ประเทศที่3หรือว่าประเทศที่4ที่จะมาถือหุ้นเพิ่มเติม เมื่อวานนี้นะครับทางประธานกรรมการบริหารของอิตาเลียนไทยเดเวล็อปเมนต์หรือว่า ITD คุณเปรมชัยกนสูตรก็บอกนะครับว่าอิตาเลียนไทยเนี่ยจะมีการเปลี่ยนสภาพครับจากผู้ที่พัฒนาโครงการที่ทวายมาเป็นผู้ลงทุนในบริษัทนิติบุคคลย่อยหรือว่า SPV นี่แหละจำนวน 8 บริษัทด้วยกันและถือหุ้นอย่างต่ำ 25% ใน 8 บริษัทนี้นะครับเพราะว่ามองแล้วเป็นการลงทุนที่น่าสนใจส่วนที่เหลือเป็นใครก็บอกไปแล้วฮะก็มีรัฐบาลไทยรัฐบาลพม่าแล้วก็ประเทศอื่นที่สนใจอาจจะเป็นญี่ปุ่นก็ได้อาจจะเป็นเกาหลีใต้ก็ได้หรือจะเป็นประเทศจีน ซึ่งโดยจะมีการมอบสัมปทานนะครับให้กับ SPV เป็นผู้ดูแลการลงทุนในกิจการต่างๆทั้งท่าเรือถนนทางรถไฟไฟฟ้าน้ำนิคมอุตสาหกรรม IT และก็การพัฒนาพื้นที่ที่อยู่อาศัยซึ่งตอนนี้ SPV ทั้ง 8 บริษัทมีการจดทะเบียนเรียบร้อยแล้วครับในพม่ารอแค่ให้นักลงทุนที่สนใจในโครงการไหนเนี่ยเข้ามาร่วมถือหุ้นกัน ซึ่งรัฐบาลจะเป็นผู้เลือกนักลงทุนเข้าร่วมทุนในแต่ละโครงการนะครับและตอนนี้เองคุณเปรมชัยยอมรับเลยว่ามีนักลงทุนญี่ปุ่นสนใจเข้ามาลงทุนใน SPV เป็นจำนวนมากแล้วด้วย ซึ่ง ITD ครับก็บอกว่าจะใช้เงินลงทุนที่ดำเนินการไปแล้วทั้งหมดก็จะถูกคืนมาในรูปของหุ้นที่เข้าไปถือใน 8 บริษัทนี้ซึ่งลงทุนไปทั้งหมดประมาณสัก200ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับตีเป็นเงินไทยเท่าไหร่ก็เอา30 บาทเข้าไปคูณ โดยหลักๆนะครับเรื่องของการเปิดให้บริการเนี่ยก็น่าจะสามารถเปิดให้บริการได้ในปี 2559 เป็นต้นไปแต่ก็ได้หมายความว่าปี 59 จะเปิดพรึบครบทุกอย่างแต่ค่อยๆมีการทยอยเปิดนะครับโดยเฉพาะบรรดาโครงสร้างพื้นฐานก่อน
ค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้เราจะไปพักกันก่อนนะคะคุณโมไนเดี๋ยวช่วงหน้ามาเกาะติดตลาดหุ้นไทยกันหน่อย
ครับ
ดาวโจนส์ทำ new high เรื่อยๆ SET Index ไทยก็ยังคงทำ new high เรื่อยๆ แต่ว่ายิ่งสูงก็ยิ่งหนาวนะคะเพราะฉะนั้นต้องมากำหนดกลยุทธ์การลงทุนกันค่ะ
ครับ